นแผน วัด พระรูป สุพรรณบุรี พระเก่าแก่ท่านผู้ชม นี่พระเก่าแก่ ของสุพรรณบุรี เนื้อกลายเป็นหิน ได้ร้อยปี นี่ ไข่ผาซีก เม็ดแตงโอ้แตงผาซีก แตงผาซีกคมชัดลึกท่านผู้ชม สวยที่สุดท่านผู้ชม สาย Jamlong Long หลังอุ้มหลังอุ้ม หลังอุ้ม ไข่ผาซีกท่านผู้ชม นี่เอาของจริงมาให้ท่านผู้ชมชม นี่ สวยที่สุดท่านผู้ชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหน้าโบราณท่านผู้ชม หน้าโบราณ หน้าเหมือน พระร่วงท่านผู้ชม ของแถมให้ท่านผู้ชมชม หน้าเหมือนพระร่วง หน้าโบราณ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าเด้อ ตัวเขียวใช่ไหม กลายเป็นเหล็กไหลท่านผู้ชมเนื้อ เป็นหิน ได้อายุ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ